ฟักทองนะ
อันนี้เขาทำฟักทองนะครับ
ตีลังกานะ ตอนที่มัดเชือกอะ
ปลูกฟักทองนะครับปลูกฟักทอง
ไอแมนพูดตลกตลกอีกดิ
นี่ครับผมวันนี้ครับตรงที่เขาปลูกฟักทองครับ
เออ
นี่นาใครวะแมน
นาแมนฮะ
นาแมนกำลังจะไปนาข้าว
นะครับกำลังจะไปนาข้าวครับ
กำลังจะไปนาพี่ขาวนะครับ
ไอ้เมนเองเรียกเลยระหว่างไปนะครับ
ข้าวชื่ออะไรชื่อใบ
ที่ตะไนมาถึงเลยนะครับเออคน
เนี่ยนะเจอ
เออ
เขาทำเร็วครับ
โอ้ครับผมครับ
เก็บเต็มตาเลยครับ
นี่คือใครแม่แมน
นะครับระหว่างไปเร็วนี่ครับ
เออ
กำลังลงอะไรนี่
มังลงสายน้ำ
น้ำ ใส่น้ำ
สาย นี่ครับทีนี้ปลากินเบ็ดปูเยอะ
น้ำมาจากไหนอะน้ำมาจากห้วยใช่ไหม
เนี่ย
มาจากห้วย
ใช่ครับ ตรงนี้ก็เป็นน้ำสระ
ลงหลายใช่ไหม
เพราะตรงนี้มันเคยเป็นสระครับ ตอนนั้นเอาเรือดำ
ลงสุดเลยบ่ ขอโท
เป็นอะไรปัญญาแมน
ษ โอ้ ยาวเลยสิครับ นี่นั่นสิ โอ้
ที่ควายเข้ามีไหมที่ควาย
ออกท่าเรือสินี่
ไอ้คุณยานนะเว้ย โอ้ยอายุนอนอายุนอน
แข็งเลยหนู
ข้างๆด้วยข้างๆเออเออเออ
อ้าวครับ
ป้าตาย
เออโอ้
โอ้ว่านี่ครับทางเลี้ยวครับ
เออ
ไหน
นี่ครับ
โว้ย
ออกไปถ่ายรูปไม่ได้เลย
ออกทางนู้นแต่มัน ขี้เกียจนะครับ
เกีย
มันมีหลุมเยอะครับ ไอ้หนูครับระวัง
นี่คือ
อายุ คือไฟเฟืออยู่หรือเปล่า
นี่นาข้าว
เออไหนฟัง
มีรถสแลงด้วย
นะครับ